เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษรวัดท่าพระนะครับ รุ่น 5 นะครับ ปี 2532 นะครับ สภาพสวยนะ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่รุ่น 1 ก็ราคาไปไกลแล้วนะครับ รุ่น 5 ก็ออกปี 32 นะครับ ลักษณะก็จะเป็นเหรียญทรงไข่มีหูในตัวนะครับ ลักษณะก็จะเป็นเหรียญทรงไข่เล็กแบบนี้นะครับ ด้านหน้าก็เป็นพิมพ์พระพุทธนะครับ ก็ เหมือนกันหมดเลยนะครับ พุทธศิลป์นะครับ เป็นเอกลักษณ์หลวงพ่อเกษรพระพุทธนั่งบัวแบบนี้นะครับ ข้างล่างก็จะมีฟอนต์หลวงพ่อเกษรขอบจะแต่งเป็นเม็ดไข่ปลานะครับ วัดท่าพระธนบุรีนะครับ นี่รุ่น 5 ด้านหลังก็จะมีเลข 5 นะครับ เลข 5 ไทยแบบนี้นะครับ อักขระยันต์นะครับ องค์นี้นะผมแบ่งแค่ 150 บาทรวมส่ง นะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับหลวงพ่อเกษรรุ่น 5 ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ สวยเดิมองค์ตามในคลิปเลย เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิม